และทุกคน จำไว้สิ่งใดที่เฮาได้มาโดยตัวเฮาเอง มันสิมีคุณค่าและมีความภาคภูมิใจมาก บ่ว่าสิเป็นเรื่องใดก็ตามทั้งทางโลกและทางธรรม ทางโลก สิ่งที่เฮาได้มาโดยวัตถุซึ่งเป็นของง่ายดาย สิ่งนั้นบ่ค่อยมีค่าอิหยังดอก บ่ ได้เห็นหยาดเหงื่อแรงงานและความเพียรพยายามความอดทน และความตั้งใจ นะสิบ่ค่อยมี เดี๋ยวสมมติว่าแต่ว่ามันเสียหายไปจังซี่แล้วก็บ่ค่อยทนุถนอม คือคือว่าไงว่ามันบ่ค่อยมีค่า แม้ธรรมะก็คือกันสิ่งที่เฮารู้ โดยการได้ยินได้ฟังการจดการจำ และตอบคำถาม ของผู้อื่นได้แค่ว่าไปเอาความรู้จำจากเพิ่นมาไปเว้าบ่ได้แม่นความภาคภูมิใจเด้ บ่แม่นสิ่งที่เจ้าของได้รู้ได้เห็นได้เป็นเอง ถ้าสิ่งใดที่เฮาได้รู้ได้เห็นได้เป็นเองแล้วบ่มีของบ่มีค่าบ่มีติด เฮาสิตอบพัวพัวพัวออกมานั่นคือความจริงของเจ้าของเองพร้อมประกอบกัน กับหลักการ ต้องเป็นเครื่องประกอบกันกับตำราพร้อม คือหาหม่องแย่งกันบ่ได้ ลงโตกัน แต่ว่าสิ่งใดที่เฮาบ่รู้ เฮาพยายามที่อธิบายขยายความมีแต่ผิดกับผิดเด้ บ่แม่นมันเกิดขึ้นจากตัวเองฉะนั้นทั้งการที่สิคุยธรรมะอย่างต้องระวังที่สุด ความมีมานะ อัตตาตัวตนเต็มที่เลย จังว่าให้พยายามเบิ่งเจ้าของแน่ บางคนเขาเจ้าเฮ็ดคือบ่รู้ ระวังดีๆบางคนเฮ็ดคือบ่รู้เด้ ที่มาถามคนนั้นคนนี้ แต่ของเว้าออกไปนี่ เขาหัวเราะอยู่ในใจ เขาสงสารอยู่ในใจผู้เขาได้ทำแท้ โอ้ยยังอีกไกลนี่เขาสิ สงสารมากนะนี่เป็นเครื่องปิดกั้นเจ้าของทั้งนั้นทั้งนั้นเนี่ยมันจะเป็นอย่างสี่ ฉะนั้น ต้องระวังเลย ภาษาความรู้จำมันไปอ่านอยู่ไสก็ได้ มันบ่ได้เสียเที่ยวอย่างของความรู้จริงเจ้าของเด้ คนที่รู้ธรรมจริงๆนะเขาเจ้าสิทำโต เขาเจ้าสิเฮ็ดคือบ่รู้เงอะเงอะงักงักไป เออแต่ของนั่นน่ะรู้แล้วสัมผัสได้แล้วบ่ เออเฮารู้ได้ว่า ผู้ใดมีแบบใดแบบใดถึงขั้นใดขั้นใดเฮาบ่ได้เว้าซี้ซั้วออกไป อวดแต่ของรู้เด้ นี่มันมาสัมผัสปั๊บนี่เฮารู้แล้วคนนี้ระดับนี้ระดับนี้สติปัญญาในขั้นนี้ขั้นนี้นี่เออ ทีนี้เฮาก็เสยเฮ็ดคือบ่รู้คือกัน เขาหังสิถามในสิ่งที่เขาของค่าออกมาเอง ฉะนั้นการแสดงธรรมอิหยังก็แล้วแต่การแนะนำหมู่นั่น แนะนำผู้อื่น อย่าเข้าใจว่าตนเป็นผู้รู้เด้ ต้องมันถึงมีความสัมผัสกันอยู่ในแห่ง นี่วิธีแรก แม่นบ่เห็นกระสร้างมันมาสัมผัสล่ะ พูดเขากำลังขี่รถเข้ามาในบริเวณ ในบริเวณของเฮาปึ๊บสัมผัสล่ะฮู้แล้วไปสิมาแนวใดเฮาก็เฮ็ดบ่รู้ไว้เลยบัดนี้ถึงงากๆไปตามภาษาโป้งๆเป้งๆของเฮาไป บัดนี้เขาก็รู้คือกันผู้นี้สูงขนาดนี้เขาก็รู้ผู้นี้ต่ำผู้นี้สูงเขาก็รู้ บ่แม่นของธรรมดาเด้ บ่แม่นสักแต่ว่าอยากอวดเว้าอวดดีเด้ จำไว้โลดยิ่งอวดดีเท่าใดนั่นแหละความเลวเข้าใจว่าล่ะ ละยากคือหยังเด้อัตตามานะทิฏฐิมันของง่าย นั่นให้จื้อไว้ <coughs> บ่แม่นสิสักแต่ว่าฟ้าวอยากเว้าแล้วก็อธิบายปรุงแต่งไปตามความคิดเห็นของเจ้าของ มันเป็นโทษกับเจ้าของเองบ่ได้เป็นโทษกับไผ และเจ้าของบ่รู้และผู้บ่รู้ ก็เข้าใจยึดไปเลยเด้ อย่าลืมเด้เฮาจำอันใดอันใดหนึ่งใดคือเฮาได้ยินได้ฟังมาจากเฮาก็จำดีๆดอกแล้วมันสิกลายเป็นเรื่องเอาความรู้จำไปขัดไปง้างกัน เป็นโทษทั้งเจ้าของเป็นโทษทั้งผู้อื่นผู้รับข้อมูลอีก มันต้องสัมผัสทั้งใจได้สักก่อน เออฮึบเข้ามานี่ฮู้แล้วนี่ผู้นี้แบบนั้นแบบนี้เฮาฮู้จักแล้ว แล้วเฮาก็บ่ปาก เฉยอยู่ จนกว่าว่าเขาสิแงะคำถามมา ผู้ถามเพื่อล่องผู้ถามเพื่อเล่น ผู้ถามเอาความจำมาถามจังซี่เฮาก็ฮู้เออเฮาสิตอบแบบใดแบบใดเฮาก็ซัดไปโลดบัดนี้ในเมื่อเฮารู้วาระของเขาล่ะนะไปจังซี่เด้ บ่แม่นสักแต่ว่าเอาคำถามที่เขาถามแล้วก็คิดขึ้นมาในขณะที่ตอบคิดขึ้นมาเอาเองสิว่าจังซี่ก็ว่าไปเลยเด้ เขาเฮารู้ล่วงหน้าล่วงหน้าไว้พอแห้งละอีหยังก็ดี เวลานั้นเฮาเบิ่งใจเฮาก่อนฮึบนี่เฮาสิเบิ่งสักของก็ก่อน ปั๊บเข้ามาเออ ผู้นี้ มีเครื่องของค่าแน่นอนนั่น เฮาจึงตอบออกให้เด้ ผู้นี้ถามเล่นๆหรือถามเพื่อลองจังซี่เออเฮาซัดไปแบบบ่ได้สนใจเลยเด้อันนั้น แล้วแต่มันสิเป็นจังไดบ่สนอันนั้น เออ ความรู้ที่เขาเอามาจากตู้พระไตรปิฎกนี่เฮาก็รู้ว่าเขาถามออกมาแบบนั้นแบบนี้จังซี่ เออ นั่นแหละความรู้ออกจากพระไตรปิฎกที่เขาถามมาความรู้จำขององค์นั้นองค์นี้ เฮาก็รู้ในเขาสิคิดขึ้นมานั่นเองเนี่ยเขาสิคิดขึ้นคำถามนี้มาปุ๊บเฮารู้ล่ะจักว่ารู้ล่ะนี่จะถามเฮาสิตอบแบบแบบใดนี่คำถามคำคำถามมันมาสัมผัสเฮาปุ๊บคำตอบเฮาบอกออกไปเลยคือกันเว้นแต่ว่าเฮาสิตอบหรือบ่ตอบถ้าผู้นี้สมควรสิแนะนำอนุเคราะห์ให้สงเคราะห์ให้เฮาแนะแต่ผู้นี้บ่อาจสามารถสงเคราะห์ได้เฮาตอบแบบนั้นมันเครียดไปเลยโลดนี่มันเป็นจังซี่เด้ คือเขามาถามนี่แล้วทำไมต้องอุทิศบุญแล้วทำไมต้องนั้นเข้าฌานเนี่ยบอกเลยมึงเข้าได้ไหมวะเออ นี่เดี๋ยวจังซี่ ถ้าเข้าถ้าเข้าได้มันไม่ถามอย่างนี้อยู่นะภาษาความรู้นี่ไปอ่านมาให้มันหมดโลกก่อนวะเนี่ยไปจังซี่เด้นี่ก็ดี คือเขามาถามหลวงพ่อภาวนาอะไรภาวนาพุทโธภาวนาให้มันได้อะไรไม่ได้อะไรเลยแล้วภาวนาทำไมวะ เออมึงกลับไปภาวนาก่อนไปวะ สำหรับผมไม่ภาวนาแล้วมันว่าเออ ผมใช้ปัญญาเออมึงมีเมียไหมมีมึงยังนอนกับเมียไหมเออ ยังนอนอยู่เนี่ยมึงจะเอาคำถามอะไรมาถามกับกูอย่างนี้ท่านพระบาทเอาล่ะ นี่มาถามเนี่ยสมาบัติสมาบัติกูทำไม่เป็นโว้ยเลยล่ะเพราะนั่นเด้ว่าอะไรนั่น นี่เขารู้ความจริงใจ ภาษาใจมันตัวกันบ่ได้ดอก ภาษาหยังกับภาษาเบา ภาษาใจนี่สัมผัสกันอะไรตัวกันบ่ได้ มันบอกเลยระดับภูมิธรรมแบบใดแบบใดของค่าแบบใด มาด้วยความจริงใจหรือว่ามาด้วยความหลอกลวง มาด้วยความจองหองแบบใดเฮารู้น่ะ นั่นแหละ มาถามเรื่องนิโรธสมาบัติถามหาสแตกอีหยัง อีหยังมันก็ยังบ่ได้อยู่ สมาบัติหยังกูก็เฮ็ดบ่ได้คือกันก็แล้วไปทั้งตัว หลวงพ่อเข้าได้ไหมยังมาถามอีกอยู่กูเฮ็ดบ่ได้วะ มีเท่านั้นแล้วจะอ่อนอีหยังกับไผ นั่นแหละถามมาด้วยความจริงใจ บุคคลผู้นี้ถ้าปรับนิดหน่อยหมายความว่าอธิบายให้ลดมณฑิฐิได้เฮาอธิบายถ้าอธิบายบ่ได้เฮาใส่แบบ ให้หัวแตกไปเลยว่าสะอ่อน นั่นแหละความรู้ของเฮาเฮารู้ด้วยตัวเฮาเองเฮาฝึกหัดปฏิบัติมาด้วยตัวเฮาเองไผสิมายืนยันตัดสินในเฮาได้วะ นั่นแหละ เป็นจังซั่นผู้รู้ ไม่พูดบัดนี้ ผู้พูดมากมันไม่รู้เด้ส่วนมากเป็นจังซั่น บ่รู้ว่าเจ้าของละลดได้ขนาดใดยังบ่รู้อีกอารมณ์ความรู้สึกนั่นนี่ยังสัมผัสกันบ่ได้พี่เขาอารมณ์ความรู้สึกที่สัมผัสกัน ดังนั้นให้ระวังเวลาเว้าแสดงธรรมะนั่นนี่กันจะไปเว้าสูงหลาย เว้าสูงก็เว้าจำมาซื่อ โสดาสกิตาค่าจะไปเว้า มันจะมีโสดากอยู่แล้วก็โสดันกันอยู่เข้าใจว่าล่ะ นี่ โสดันกันอยู่เด้รู้จักว่า เออยังจริงจะกลับไปดันกันอยู่ นั่นแหละจำไว้อีหยังก็ดีแต่ของบ่ทันได้เป็นถึงกัน ถ้าสิเว้าเออเพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่าจังซี่แต่ว่าอย่าไปแปลงอีกเด้ คำใดคำนั้นเด้คำเพิ่นเว้าก็ดี พระอานนท์นี่บ่เคยเพี้ยน นี่ตัวอย่างที่ดี ข้าพเจ้าอานนท์ได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้นี่ นี่ บ่เคยเพี้ยนเลย บ่ว่าองค์ใดบัดนี้พระอัสสชิคือกันเวลาเพิ่นแสดงธรรม กับ พระสารีบุตรนี่ ธรรมทั้งหลายย่อมเกิดแก่เหตุเมื่อเหตุดับแล้วธรรมทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับตามนั่น พระสารีบุตรก็ หยุดก่อนเนี่ยข้าพเจ้าฟังได้แค่นี้รับได้แค่นี้นั่นเพราะว่าหยัง เพิ่นสะเทือนใจเข้ามาเพิ่นรู้แล้วเพิ่นได้โสดาบันคำแรก เออจากพระอัสสชิ หรือพระศาสดา เนี่ยตถาคตของเราพูดอย่างนี้นะเพิ่นเอาคำนี่เต็มๆเลยเด้แล้วเพิ่นก็บ่อธิบายอีก อืมฆ่าหยังเพิ่นยังบ่บรรลุทั้งเบิดเพิ่นฆ่าหมู่พูน อุปติสสะหมายถึงพระโมคคัลลา โกริตะกับอุปติสสะสมัยชื่อพ่อแม่เพิ่นตั้งให้แต่พระพุทธเจ้ามาเปลี่ยนใหม่ว่าบุตรนางสาลีกับบุตรนางโมคคัลลาซื่อบุตรนางโมคคัลลีซื่อแล้วเอิ้นพระโมคคัลลานั่นแหละ เพิ่นฆ่าตัวนี้กันฟ้าวไป นั่นแหละขนาด พระอัสสชิ เพิ่นกับบรรลุอรหันต์บ่แห้งแล้วเพิ่นก็ยังเทศน์ส่ำนั้นเลย เหตุปมาปภาวะเยนี่ ธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุนะเมื่อเหตุดับแล้วธรรมทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับตามนั่นเพิ่นรู้ว่าเกิดดับปั๊บนี่เพิ่นเศร้าซะก่อน ที่แสดงสูงก็นั่นอีกเพิ่นก็บ่แสดงแล้วผู้นั้นก็บ่รับอีก หมายถึงภาษาลิบุตรก็บ่รับอีกเพราะปัญญาเพิ่นสุดแค่นั้นคือกัน เพราะว่าอย่างเพิ่นฆ่าฆ่าห่วง ฆ่าห่วงฟ้าวไปเอามูโกริตะก็คือ พระโมคคัลลานั่นเอง ทุกๆคนเวลาเว้าธรรมะ ถ้าตามหนังสือก็ขอให้ตามหนังสือ อย่าเพี้ยนออก ถ้าตามคำบอกครูบาอาจารย์ก็ตามคำบอกครูบาอาจารย์อย่าเพี้ยนออก อย่าไปปรุงแต่งเสริมเอาเองเด้ ถ้าความรู้เจ้าของคือความรู้เจ้าของบัดนี้ มันสิสัมผัสสัมผัสได้ทุกคน สัมผัสออกมาความรู้สึกตัวกันบ่ได้เพิ่มขึ้นมานี่มันเป็นการบอกถึงขั้นถึงขีดได้เลย บ่แม่นคำว่าบอกขั้นบอกขีดเด้ภาษาเว้าก็คือ ความรู้สึกสัมผัสกันได้เพิ่มนี่ของจริงของแท้มันมาแบบนี้แบบนี้ เฮารู้แล้วว่ามาทดลองก็เจอก็เจอทดลองล้วนแล้วทดลองอย่างไงเลยแหละมึงสิด่ากูวางอะไรก็สร้างแล้วกูอยากหัวพูดแล้ว เออนั่นแหละทดลองก็เจอแบบทดลองคือกัน แต่พ่อสิแก้ไขดัดแปลงให้ได้แนะนำให้ให้เขาว่างดอกได้เนี่ยเห็นว่าที่สองคนเขาเจ้ามานั่นน่ะมาทดลองที่แรก พอแต่เฮาแก้ไขดัดแปลงให้อย่ามาเปรียบเทียบจังซั่นจังซี่เห็นว่าเฮาเทศ กันใหญ่ๆหนักๆให้ ไปสำนักนั่นไปสำนักนี่ไปเพื่อสิเปรียบเทียบพวกนั้นอ้างว่าเจ้าของรู้ของเห็นเออเอามานะทิฏฐิเย่อหยิ่งจองหองนั่น นั่นคือพ่อสิดัดแปลงให้ได้เขายอมรับพึบนี่ มือใหม่เป็นแบบใหม่เห็นบ่นี่เฮาก็รู้อีกว่าเขายอมนั่น โอ้เขารู้เราแล้วนั่นโอ้อาจารย์ท่านรู้แล้วนี่เขาก็ยอมเขาก็ลงให้เขาก็แนะตัวนี้ให้บัดนี้ บ่ได้ยากเลยในกระจกนี้มีเราสองคนนั่นน่ะจริงไหมน่ะเท่านั้นนึงเด้เขารู้ทันทีปุ๊บเลยโอ้ทันทีเลยนะ เออ บอกเอาเอากระจกมานำบอกเอามา ส่องกระจก ในกระจกนั้นมีเราสองคนแค่นี้เขาเศร้าเลยเขายอมเลย สิกล้าอธิบายกับเขาอยู่บ่ปานนั่นล่ะ เออคนอยู่ในนี่สิกล้าอยู่บ่ ทำเขามาที่แรกเขาบ่ได้ ว่าเขารู้นั่นเขารู้ดีเด้แม่นบ่ไงคุณ เออ แค่ว่าเฮานี่กระจกนี้มีเราสองคนเท่านี้เขายอมเลยหมอบเลย เรียบเลย นี่มันตัวกันได้ติอันนี้ ว่าแม่นเราคำเว้ามาว่ากันเด้ นั่นแหละแค่นั้นเขาก็ได้คำตอบแล้วยอม เอาพ่อเมื่อ